มาแล้วนะครับทุกคนสำหรับภาพโปรโมทล่าสุดของ sh monsterarts IRIS จากภาพยนตร์เรื่อง Gamera 3 นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ทาง sh monsterarts นะครับได้ปล่อยข้อมูลต่างๆ รวมไปถึงภาพนะครับแล้วก็กำหนดวางจำหน่ายมาเป็นที่เรียบร้อยรวมไปถึงราคาด้วยนะครับของเจ้าไอริสหลังจากที่ได้ทำการเปิดตัวมาค่อนข้างที่จะนานแล้วเหมือนกันนะครับในสมัยตอนนู้นที่เปิดตัวมาด้วยกันทั้งหมดถึง 5 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับผมก็วันนี้อยู่ในแฟนเพจ sh monsterarts Thailand Collector กันอีกเช่นเคยนะครับใครยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้แฟนเพจพี่เขาด้วยนะครับผมก็จะพามาดูนะครับข้อมูลต่างๆของเจ้าตัวละครตัวนี้ว่ามันจะมีอะไรกันบ้างเนาะก็อย่างแรกนะครับผมตัวนี้จะเป็นสินค้านะครับทามาชิเว็บช็อปนะครับจะวางจำหน่ายเดือนสิงหาคมปี 2023 นี้แล้วนะครับราคาอยู่ที่ 29,700 เยนนะครับผมหรือประมาณ 30,000 เยนนั่นเองซึ่งราคาก็ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับคือบอกตรงๆคือโหดจริงๆแบบแพงนะครับคือแพงนะคือเข้าไทยอาจจะเป็นหมื่นนะหมื่นกว่าบาทก็ได้เลยนะครับแต่ว่าก็ต้องไปดูตัวงานนะครับว่าคุ้มค่าหรือเปล่านะซึ่งตัวงานนะครับผมมันก็จะมีเป็นตัวสินค้ามาให้นะครับ main body แล้วก็จะมีเป็นชิ้นส่วนนะครับผมสำหรับเปลี่ยนให้เป็นโหมดบินนั่นเองนะครับผมนี่ flight form อย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นขาตั้งหรือว่าฐานนะครับผมสำหรับจัดแสดงในโหมดบินหรือว่า flight mode นั่นเองนะครับผมแล้วก็วัสดุนะครับจะทำจาก PVC ABS ตามเช่นเคยนะครับแล้วก็ขนาดตอนนี้ยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูภาพกันแล้วกันนะนี่คือภาพนะครับผมโปรโมทล่าสุดเลยนะครับของเจ้าไอริสนั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวละครก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะก็คือลงสีมาได้สวยนะครับคือผมชอบที่มันแบบแหลมๆตรงนี้มากเลยนะแล้วก็มันจะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะหางเหรอตรงนี้นะครับซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะดัดได้แบบอิสระเลยเนาะก็คือน่าจะเป็นลวดข้างในหรือเป็นข้อต่อก็ไม่รู้นะแล้วก็จะเป็นนี่คือเท้านะครับแล้วก็เป็นหน้าอกตรงนี้เป็นสีฟ้าๆนะครับผมแล้วก็หัวแหลมๆแบบนี้เลยนะนี่คือข้างหลังครับผมแสดงว่าไอ้ตรงนี้คือดัดได้นะครับทุกคนนี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหางหรือเปล่านี่แต่ว่าโอ้โหผมชอบข้างหลังตรงนี้มากเลยนะคือสวยจริงๆนะครับแล้วก็นี่ข้างหน้านะครับผมเป็นมือสองข้างแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นแขนขานะครับเป็นมือเปล่าวะน่าจะเป็นมือแหละแล้วก็จะเป็นมือหรือแขนนะครับผมประมาณนี้ นี่เมื่อจัดท่านะครับคือโอ้โหดูหน้าดิหน้าแบบเฉียบคมคือลักษณะของตัวไอ้ก็คือจะมีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็แหลมคมมากๆอยู่แล้วนะครับผมมาเป็นของเล่นแบบนี้แล้วก็สามารถดัดท่าได้แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยเนาะแล้วก็นี่ครับผมที่สำคัญคือมันจะมีเป็น flight mode หรือว่าโหมดบินตรงนี้แบบนี้มาให้ด้วยนะครับผมแสดงว่าเราจะต้องถอดชิ้นส่วนที่เป็นหางของมันนะแบบนี้เนาะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็น part ใสแบบนี้นะครับผมเป็น part ใสๆสวยๆสีน้ำเงินแบบนี้คือสวยนะผมชอบนะครับผมในโหมดแบบนี้นะแล้วก็อารมณ์คล้ายๆกับอวตารเหมือนกันนะอวตาร The Way of Water อ่ะนี่คือร่างบินของมันนะครับคือสีสันเป็นสีม่วงๆฟ้าๆแบบนี้นะ ลักษณะแบบนี้เลยนะในโหมดบินนี่คือละเอียด detail แบบใกล้ๆนะครับโอ้โหของไอริสนั่นเอง คือสวยนะครับสวยจริงแล้วก็ตรงนี้นะครับผมในปลายหางของมันนะครับผมสามารถที่จะเปิดแบบนี้ได้ด้วยนะครับคือน่าจะเป็นอ้าแล้วก็ปิดได้นะครับแล้วก็มีเป็นลูกวงกลมลูกแก้วตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วก็นี่ครับผมภาพโปรโมทในร่างบินนะครับคือโอ้โหสวยแบบสวยจริงๆนะครับผมสวยมากสวยแบบ ร้องว้าวเลยทีเดียวแล้วก็นี่จะเป็นกาเมราตัวใหม่นั่นเองนะจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็ใครที่อยากได้นะครับผมสามารถไปติดต่อได้ที่เพจ sh monsterarts Thailand Collector ได้เลยนะครับผมรายละเอียดก็อ่านได้ตามนี้เลยนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือพี่เขาได้ทำการปิดรับไปแล้วนะครับแต่ไม่แน่ในอนาคตนะครับพี่เขาอาจจะเปิดรับอีกก็ได้นะครับผมสามารถติดต่อพี่เขาได้เลยเนาะก็ใครที่อยากได้จริงๆก็ราคาประมาณนี้ก็คือทุกคนลองดูได้ในหน้าจอเลยเนาะแล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นไอริสหรือว่าคู่ปรับของกาเมล่านั่นเองนะครับผมซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากนะในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ในประเทศไทยผมว่าก็น่าจะได้รับความนิยมอย่างมากเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้ในประเทศญี่ปุ่นนะเขาได้ทำการปิดโควต้าไปแล้วเพราะว่ามียอดสั่งซื้อคือเยอะมากนะครับทุกคนนะใครที่พลาดไปก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมก็ลองดูนะตอนนี้เห็นว่าเปิดรอบ2แล้วด้วยเนาะแล้วก็เป็นตัวหนึ่งคือพูดได้ว่าเป็นตัวละครคู่ปรับของกาเมล่าตัวแรกเลยก็ว่าได้นะครับที่ออกมาเป็นของ sh monsterarts นะครับทุกคนใครสนใจก็อย่าลืมทักไปหาในแฟนเพจพี่เขาได้เลยนะครับทุกคนวันนี้ผมก็มาบอกแจ้งข่าวสารกันแค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ